ณ ป่าลึกที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่งชื่อว่า กระต่ายจอมฉลาด มันมีขนสีขาวนวลนุ่ม นิสัยร่าเริง และมีไหวพริบดีเป็นที่หนึ่งในฝูง แต่เพราะความฉลาดนี่เอง ทำให้มันมักจะชอบแกล้งเพื่อนสัตว์อยู่เสมอ วันหนึ่ง นายพรานชื่อว่าลุงก้าเดินทางเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์ ลุงก้าไม่ใช่คนเลว เขาแค่ต้องการล่าสัตว์มาทำอาหารเลี้ยงครอบครัว เขาตั้งกับดักไว้หลายจุดพร้อมหวังว่าจะจับกระต่ายได้สักตัว แต่แล้วกระต่ายจอมฉลาดเห็นกับดักเหล่านั้นจากระยะไกล มันรู้ดีว่าเพื่อนกระต่ายตัวอื่นๆจะตกหลุมพรางได้ กระต่ายเลยคิดจะทดสอบกับดักดู มันใช้ไม้เขี่ยกับดักจนดีดเสียงดังเปี๊ยะ แล้วมันก็หัวเราะเยาะ โธ่ กับดักแค่นี้คิดจะจับฉันอย่างนั้นหรอ วันต่อมากระต่ายเดินผ่านกับดักอีกครั้ง มันเริ่มรู้สึกว่าถ้าฉันฉลาดขนาดนี้ทำไมไม่แกล้งคนตั้งกับดักซะเลยล่ะ กระต่ายจึงใช้ใบหญ้าใหญ่ๆคลุมกับดักไว้แล้วเขียนป้ายด้วยโคลนว่า เขตนี้มีผีห้ามเข้า จากนั้นก็แอบอยู่หลังพุ่มไม้รอดูลุงก้ามา เมื่อเวลาผ่านไปลุงก้าเดินมาเห็นป้ายก็หัวเราะ ใครกันเขียนอะไรตลกๆแบบนี้ เขารู้ทันว่านี่คือฝีมือสัตว์จอมซนแน่ๆ ลุงก้าเลยเปลี่ยนกลยุทธ์ เขาย้ายกับดักไปวางในที่ที่กระต่ายใช้ประจำแทน เย็นวันต่อมากระต่ายเดินไปด้วยความมั่นใจ แต่ครั้งนี้ไม่ได้ระวังเพราะคิดว่าแกล้งพรานได้แล้ว พอเหยียบลงบนพื้นบางจุดกับดักดีดขึ้นมาทันที กระต่ายร้องเสียงหลง ขาหลังติดอยู่กับกับดัก มันพยายามดิ้นอย่างสุดชีวิต โชคดีที่ลุงก้าเดินผ่านมาเห็นก่อนและปล่อยมันออกมา แต่แทนที่กระต่ายจะขอบคุณมันกลับถามด้วยน้ำเสียงตื่นๆ ทำไมไม่จับฉันล่ะ ลุงก้ายิ้ม เพราะฉันไม่ได้มาเพื่อจับผู้ที่คิดเป็น ฉันมาเพื่อสอนผู้ที่ใช้สติไปในทางที่ผิด กระต่ายเงียบไป มันรู้ทันทีว่าความฉลาดของตนเองไม่ได้ทำให้ใครดีขึ้น กลับกลายเป็นสร้างปัญหาให้ตัวเองแท้ๆ จากวันนั้นกระต่ายเลิกแกล้งเพื่อน เลิกเยาะเย้ย และใช้ความฉลาดในการช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่น รวมถึงเตือนพวกมันถึงอันตรายในป่าแทน คติสอนใจ ความฉลาดไม่ใช่ของเล่น หากใช้ไม่เป็นก็เป็นภัยต่อตัวเอง ถ้าไม่อยากพลาดนิทานดีๆสนุกๆก่อนนอน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ